มาเจ้า วันนี้จะมากิน มะพร้าวกะทิสู่ปี้สู่น้องดูนะเจ้า มาเจ้า นี่ สั่งมา เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่บักเอฟ อืม จะได้กินก่อเนาะ เปิ้นบอกว่า มันเป็นมะพร้าวกะทิ ฮึม ลุ้นกัน จะได้กินก่อเฮา เพีย ลุ้นไปตวยกันเนาะ จะได้กินก่อ จะกะทิบ่กะทินะเจ้า อันนี้แม่นิดเอาใส่ตู้เย็น มาลุ้นว่าจะกะทิหรือบ่กะทินะเจ้า อุ๊ย อุ๊ย ว้าว หืม ลุ้นตวยกันเจ้า ได้กินบ่ได้กิน มาเจ้า ลุ้นจ้วยเนาะ เพีย ว้าว หู น้ำมันไหล น้ำมันไหล ตกใส่ไอ้นี่ให้หมดนี่ อืม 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 น้ำยังเยิ้ม แต่เนื้อบ่ค่อยไอ้นี่เต้าใดเนาะ อืม โอ้ย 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 จะได้กินก่อนี่เฮา อืม นี่ น้ำมันอยู่นี่ ติดปาก ดูน้ำ เพีย โอ้ กินน้ำมันก่อน หืม นึบๆ บ่นึบดิ น้ำมันข้นๆ แต่มันบ่หวานเนาะ ถ้าอยากจะหวาน เติมนม นี่ เพีย ตามะลิ นี่ เดี๋ยวจะตักสู่ปี้สู่น้องดู ดูน้ำ ไหลซั่วๆ อืม ถ้าเฮาบ่ใส่นม มันก็จะเฉยๆ รสชาติมันก็จะเฉยๆ เอานมใส่ลงไป หวาน น้ำ อืม อืม น้ำหน่อย เสียดาย เพิ่มความหวานด้วยนม มักหวานหลาย ใส่หวานหลาย แล้วแต่ หวาน น้ำ อืม สั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล มาวันนี้ น้ำเยิ้มๆ น้ำ อืม อร่อย ทำจักหน่อย กินหมดกันค่ะจะบ่ไหว มีความหวาน อืม เขานำตัวผมสักคำ แซ่บมาก น้ำเยิ้มกะทิบ่ค่อยเยิ้ม อิ่มแล้วลาปีลาน้องไปก่อนนะเจ้า ลากันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า